สวัสดีครับฟาร์มคุณแม่เป่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเก็บใบก้ามปูนะครับ เพื่อมาผสมดิน ปลูกต้นไม้ในสวนของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเก็บกันเลยนะครับ ครับ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินเข้าไปเลยนะครับ ป่าอาจจะรกหน่อยนะครับ จะเห็นต้นฉำฉาแล้วครับ เรากำลังจะ เข้าไปเก็บใบมันครับ โอ้ยป่า โอ้ คือต้นฉำฉาต้นนี้ อยู่มา ประมาณ40หรือ50ปีได้นะครับเนี่ย ใบมันจะร่วง แล้วมันไม่เคยมีใครมาเก็บเลยครับ ใบผุจนเป็นดินเป็นปุ๋ยอย่างดีดูรากเลยครับ นี่แค่รากของมันนะครับเนี่ย ใหญ่มาก ดูต้นมันสิครับ พอมาโอ้โหต้นใหญ่มากครับ ดูแล้วประมาณ4คนโอบนะครับ ต้นใหญ่มากโอ้ ต้นเก่าแก่มากเลยดูครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บใบมันเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นปุ๋ยอย่างดีครับเนี่ย มันร่วงมาสะสม ก็จะมีกอไผ่มีใบไผ่ร่วงมาผสม บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะครับ อ้าวโอ้กวาดเลย ดูสิครับ แป๊บ ก่อนครับ ใบมันผุหมดแล้วนะครับเนี่ย มันก็จะมีดินที่ ดูครับ พอเรากวาดใบออกนะครับ นี่จะเป็นดินนะครับดินใบดำมากนะครับ นี่ครับ ใบเก่าที่มันร่วงมาหลายปี ดูสิครับ ดินครับเป็นดินมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับใบของมัน ร่วงจะเป็นดินหมดแล้ว เป็นผุจะเป็นดินหมดแล้วครับเนี่ยดีมากเลยครับเนี่ยเราไปใช้ปลูกบอนสีครับ เดี๋ยวเรา จะเก็บไปเลยนะครับ เยอะมากครับคง ได้ประมาณ 4-5 ถุงได้แล้วครับ ถุงปุ๋ยใหญ่ๆเลยครับกระสอบใหญ่ๆ เอาถุง เดี๋ยวเราจะมาใส่ถุงนะครับ เอาถุงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะใช้ นี่นะครับ ใส่ถุงปุ๋ย ดีมากเลยครับใบนี่ไม่ต้องเอาไป ตากแดดหรือไปทำอะไรครับเพราะมันผุจนเป็นดินเป็นปุ๋ยไปแล้วครับ ดูดิครับ ครับนี่ก็คือ ใบฉำฉานะครับที่เราไปเก็บมาวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสม กันเลยนะครับ เราจะใช้ใบฉำฉา1ส่วนนะครับ ขี้เถ้าแกบ1ส่วน มะพร้าวสับครึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ แกบดิบหมักขี้วัวครึ่งส่วนครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการผสมกันเลยนะครับ เทลงไปเลยครับเทลงไป แล้วก็ ส่วนผสมทุกอย่างเราจะ เทลงไปใส่ไปเลยครับ เราก็ คนให้เข้ากันนะครับ เขาให้เข้ากันครับ เราจะไปใส่ นำไปปลูกหรือนำไปใส่ กระถางที่ ดินมันยุบนะครับ นำไปปลูกก็ได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะ วันนี้เราจะนำไปใส่กระถางที่ดินมันยุบนะครับ ครับผสมแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมา เติม ดินที่มันยุบนะครับ ที่ต้นไม้ที่เรามีในสวนนะครับ ซึ่งในสวนของเราก็ใช้สูตรนี้นะครับ ต้นไม้ของเราก็งาม แล้วก็ เขียวดีนะครับเนี่ย โตเร็ว เดี๋ยวเรามา ใส่ต้นต่อไปเลยนะครับ นะครับ ต้นแข็งแรง เขียว อันนี้ก็ ยุบเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาใส่กัน ใส่ได้ทั้งไม้ประดับทั่วไปและบอนสี ทำให้บอนสีสีเข้มสีสวย ต้นแข็งแรง ครับเราก็ใส่ จนแบบ ประมาณนี้นะครับ เอาไปผสมใช้กันได้เลยนะครับสูตรนี้ ใช้ได้ดีนะครับ ได้ผลดี ซึ่ง ทางสวนของเราก็ใช้อย่างนี้มา นานพอสมควรนะครับ ก็ได้ผลดีนะครับ ครับในสวนของเราก็มีไม้หลายชนิดนะครับ คือเราปุ๋ย ดินสูตรนี้นะครับ สามารถ ใส่ได้กับ พืชทุกชนิดนะครับไม้ประดับ ไม้ผลไม้ดอก บอนสี ครับ ใส่ที่เราเติมกระถางที่มันยุบนะครับ เราก็ใช้สูตรนี้มานานนะครับต้นไม้ของเราก็งามดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ